สวัสดีค่ะ ฉบาสวัสดีนะคะ พี่น้องแฟนคลับทางช่องทุกๆท่านนะคะเนาะ มื้อนี้นะคะ ฉบาสิพาพี่น้องนะคะ เดินทางนะคะ ไปนะคะ ตามแนวทางตัวเลขนะคะ ของพระอาจารย์สายเขมรนะคะเนาะ ซึ่งพระอาจารย์สายเขมรนะคะ ก็ได้แจ้งมานะคะว่านะคะ ให้ไปเอาพี่น้องเลขที่ไม่มาด้วยกันนะคะ พระอาจารย์จะปล่อยนะคะ ชุดเต็มนะคะ ชุดเต็มเลขที่ไม่มาด้วยกันเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือปล่อยหมดนะคะ ปล่อยทั้งหมดเลยนะคะ ปล่อยแบบไม่มีกั๊กนะคะ จั่งใดก็รอเข้าไปติดตามรับชมนำกันนะคะ พี่น้องว่าเลขที่ไม่มานำกันของพระอาจารย์สายเขมรนี้นะคะ สิถืกโตที่พี่น้องมักบ่นะคะเนาะ เพราะว่าเลขพระอาจารย์สายเขมรนะคะ เลขที่ไม่มาด้วยกันนะคะ ตั้งแต่ติดตามของพระอาจารย์มานะคะ ก็ยังบ่ทันได้พลาดนะคะ ไม่มาคือไม่มาจริงๆนะคะ ตั้งแต่ติดตามมานะคะ ค่ะ จั่งใดก็รอนะคะ เข้าไปติดตามรับชมแนวทางนำกันนะคะ ไว้ไปเจอกันนะคะ อยู่ที่วัดพระอาจารย์เลยค่ะ กราบนมัสการค่ะ
กราบนมัสการครับ
กราบนมัสการเด้อปู่
สาธุเจริญพร
โอ้ยปู่ซั่นอาจารย์
ปู่น่ะมันคือลูกแต่หลานน่ะมาเนี่ยอายุซ้ำ20 ปี 30 ปีเนี่ย
อายุน้อยๆ
ปู่ก็หัวกะ20ปลาย
ปู่หนุ่ม
บวกกันเข้าสองเที่ยสามเที่ยแล้ว <laughs> จั่งว่าปู่ยังสับสนอยู่นำเลขนำเบอร์นี่แหละ
เป็นจั่งใดคือสับสนค่ะ
จักสิตัวใดใส่ตัวใด เลขซองเลขแซงก็บ่ปู่
มันเฮ็ดยากบ่คะงวดนี้
เฮ็ดยากญ้อนบ่มีปัจจัยให้เขาเจ้านี่ล่ะ
เลขซองนั่นบ่
ถูกแต่เลขสิถูกบ่ล่ะตั้งแต่นี้เข้าพรรษานี่เป็นคลิปสุดท้ายก่อนเข้าพรรษาบ่
เอาสิเซาให้บ่ค่ะ สิเข้าพรรษานี่
ว่าจั่งซั้นล่ะให้ใจดีๆพู้นล่ะค่อยสิให้ใจบ่ดีก็บ่ให้น่ะ
แน่
ต้องดีแล้วแหละ
โอ้บอกอยู่ในใจไล่ตัวนี้
ใจร้ายบ่นี่ตอนนี้
ไล่แต่ยามตอนนี้ล่ะบางเที่ยก็ดีคือเก่านั่นน่ะ
ใจหายนะคะสิเข้าไว้ ฮ้อน
จักสิตัวใดไปตัวใดเลขจับต้นปลายสาเหตุบ่ทันได้พ้อเทิงคิดนำพ่อออกแม่ออก FC แอดมินเลยก็โทรมาหาแต่ปู่เขมรเอาไปเป็นแนวทางเบิ่งวันที่13 14เด้อ13 14จั่งค่อยสิประกบคู่ให้
13 14แต่สิประกบคู่ให้นะคะ
ซุมใดเลขดังเขาเจ้าหั่น ดังมาอย่าฟ้าวซื้อเด้อถ้ามันออกของเขาเจ้าดีอย่าฟ้าวซื้อรอให้เจ้ามืออั้นไว้ซะก่อน
สิว่า
คันมันอั้นคันเพิ่นจ่ายครึ่งเดียวอย่าไปซื้อมัน คันปู่เขมรปล่อยไปจั่งค่อยฟาดมัน หน้าสองธงขายมันโลด
ไม่
ฟังเบิ่งคักๆเด้อ FC ให้เข้าใจเด้อ
อย่าฟ้าวไปซื้อมัน มามื้อนี้ปู่บ่ทันมีหยังให้บ่ทันได้ลงช่องใดจักช่อง
ค่ะ
นะงั้นมาแล้วก็บ่เสียเที่ยววันที่12จั่งค่อยมาใหม่ วันที่12วันที่12หันมาเอาเลขสวดเงินห้างเด้อ
วันที่12นะคะสวดเงินห้างค่ะแฟนคลับทางช่องมันถามหลายอยู่ค่ะพระอาจารย์เพิ่นว่าให้ได้เงินห้างนี่ล่ะเลขสวดเงินห้างเนาะเพิ่นว่า
แม่น เงินห้าง เงิ
พวกเขาติดต่อกัน
นห้างเงินห้างสิเว้าเรื่องเงินห้างงวดที่มันสวดได้807นั่นอีกอันหนึ่งเด้อันเงินห้างนั่นหนึ่งตัวสวดงวดที่สองหันได้617นั่นอีกตัวหนึ่งเด้
ค่ะ
คือสรุปแล้วมันเข้าทั้งสองตัวแต่บัดนี้สิเอาตัวที่สวดที่จับไปที่ปู่จับไปให้ว่า5ไอ้85แม่นบ่ 85กับ07แม่นบ่คันเราจับสามตัวก็ใส่กันได้เตียวตัวนั้นมาสวดบัดงวดนี้วันที่12
ค่ะ
FC แอดมินเฮาก็ผู้ติดตามก็ต้องคอยติดตามเบิ่งคือตอนนี้ปู่จับเลขหยังก็บ่ทันได้ถูกเลขหยังก็บ่ทันได้มาเลขแล่นก็บ่ทันได้มาเลขประมูลก็บ่ทันได้พ้อ
ชุดเต็มเดี๋ยวพวกมีอยู่มั้ง
บ่มีแต่ชุดเต็มดับ
ชุดเต็มดับ
ชุดเต็มตัวสิออกมันบ่ทันได้มีหรือตัวดับสิออกก็บ่รู้จัก
โอ้ โอ้คือเดี๋ยวนี้พระอาจารย์มีให้ฝากตอนคือชุดเต็มดับ
ชุดเต็มของดับ
จ้ะเอาฟังดีๆนะพี่น้องเด้ออย่าเลื่อนผ่านคลิปนะคะ
แต่ว่า แต่ว่าเลขเขาเจ้าคือดังคักแท้แต่ว่าปู่สายเขมรสิดับอยู่บ่ซั่นล่ะ27เพิ่นคือดังคักแต่ปู่สายเขมรดับแล้วดับอีก
อืม
ซูมเบิ่งคันมันบ่เห็นซูมกล้องลงใส่มันเห็นตัวคักๆซูมใส่ให้
บ่เขียนเอาไหม
FC แอดมินพวกเราเห็นอันนี้ก็คือดับในส่วนตัวของปู่ดอกเอาไปเห็นตัวใหญ่ๆทำไมไม่เห็นตัวเลขเลยแบบว่านะ
ไม่สวย ต้องน้ำบ่นี่
เอาพี่น้องตัวใหญ่อยู่เด้อค่ะเด้อ
เดี๋ยว ยามันบอกว่าต้องดู
ซูมให้ชัดเจน
ใช้ปากกามา
เดี๋ยวเบิ่งอยู่
สี
มันคือบ่ไป
อันนี้คือในความชอบส่วนตัวของปู่สายเขมรเด้อ
จ้ะ จ้ะ
ปู่สายเขมรนี่ดับส่วนตัว FC แอดมินพอออกไม่ออกเฮาคันผู้บ่มักตัวดับที่ว่าปู่ว่าดับเอาไปซื้อก็บ่เป็นหยังเอาไปซื้อปู่ก็บ่ได้ว่านะเอาไปใส่ดุลพินิจพิจารณญาณเบิ่งตอนนี้27เพิ่นคือดังแฮงแท้แต่ว่าปู่ดับ2ล็อกพู้นน่ะ3ล็อกใช่ไหมปู่ดับเลย เลขที่แถวขีดเส้นสี ขีดสีส้มไว้นี่ เลขที่มันเรียงกันมา 4 5 8 9 ของปู่นี่สิบ่มานำกัน หือมันสิมาก็บ่ฮู้จัก ปู่ก็บ่ฮู้
ค่ะ
58 ปู่ก็ดับไปแล้ว 59 ปู่ก็ดับไปแล้ว 48 49 ปู่ก็ดับไปแล้วเด้ 1267 67 ปู่ก็ดับไปแล้ว 72 ปู่ก็ดับไปแล้ว 61 ก็ดับไป 27 ก็ดับไป 123 ของปู่ก็ดับไปแล้ว 234 ปู่ดับคือกัน 890 ก็ดับคือกัน 925 ดับ บ่มานำกัน ภายในสามตัวหรือสี่ตัวที่เขียนเส้นยาวขีดเส้นไว้นี่คือบ่มานำกัน 814 ของปู่ก็ดับไปแล้ว 18 เขาเจ้าก็ซื้อหลาย
ค่ะ
14 เขาเจ้าก็ซื้อหลาย แต่ของปู่มันบัดไปเป็นเลขดับบัดนี้
ค่ะ
10 ปู่ก็ดับ 12 ก็ดับ 56 ก็ดับ 2378 78 ก็ดับ 37 ก็ดับ 38 ก็ดับ 27 ก็ดับ นี่ 27 ดับสองเทื่อแล้วนี่ 2 กับ 7 ก็ดับ นี่ 2 กับ 7 ก็ดับ จับคู่ให้ 2 กับ 7 ก็ยังดับอีก เห็นบ่เนี่ย
ค่ะ
72 83 94
05
05 16 21 38 49 50 61 72 27 ของปู่ดับ ส่วนตัวเด้
ค่ะ ฟังดีๆเด้อพี่น้องเด้อ คำว่าส่วนตัวนะคะเนาะ
ตะกี้ว่าปู่ว่าดับ 70 อันนั้นบ่แม่นตำราดับของปู่ เซียนใหญ่มาจากอุดรเพิ่นว่าดับ 70 ปู่ก็เลยค่อยว่าดับนำเขาเจ้าซื่อๆ ตามที่จริงของปู่มันบ่ดับงวดนั้นนะ ค่ะ จังได
ค่ะ
นั่นล่ะ เทิงกาฬสินธุ์เขาเจ้ามา เขาเจ้าว่าดับ ปู่ก็เลยว่าดับนำเขาเจ้า บัดนี้ปู่ก็บ่เชื่อผู้ใดบัดนี้
ค่ะ
คำนวณได้ซุคน เฮ็ดได้ซุคน
สูตรไผสูตรมันเนาะ
สูตรไผสูตรมัน แต่ว่าอยู่บัดนี้ก็คือสิมีแต่สูตรเจ้าของ คันมันบ่ออกตัวที่ปู่เขียนให้ก็สิออกเลขดับที่ปู่เฮ็ดไว้นี่แหละ หรือสิออกบนล่างก็บ่ฮู้จัก
ค่ะ
เฮาก็ไปใช้ดุลพินิจเบิ่งเอา
บ่มีเลขวิ่งฝากแหน่บ่ค่ะพระอาจารย์
เลขวิ่งบ่ทันได้มีเลขวิ่ง
เอาเลขวิ่งเลยละ
เลขวิ่งก็บ่ทันได้มี วิ่งก็บ่ทันได้ว่า เอาสูตรดับไปซะก่อน คันว่าดับก็พากันไปซื้อโลด อันคันว่าดับ คันเฮาบ่เชื่อ
มาอีกแล้ว
ส่วนตัว
ออกไป
ส่วนตัวเอาไปดับเอา คือดับส่วนตัวของปู่ เอฟซี แอดมิน พอออกไม่ออก คันเฮาซื้อไว้แล้วก็บ่เป็นหยัง คันกองสลากเพิ่นบ่มีเลขดับเด้เฮาก็ต้องใช้ดุลพินิจเบิ่งเด้อ
ค่ะ
กองสลากบ่มีเลขดับนี่กองสลากบ่มีเลขดับ แต่ปู่สายเขมรเฮ็ดสูตรตำราขึ้นมาก็ว่าสูตรมันดับก็เลยเอาไปตามสูตร
ค่ะ
เฮาก็เอาใช้ดุลพินิจเบิ่งนำใช้ดุลพินิจเบิ่งพร้อมว่ามันดับแท้หรือดับบ่แท้
มันบ่ทันมีเกี่ยว
แต่คันตามสถิติมันมาเคยดับก็เห็นๆกันอยู่พวก FC มา
ค่ะ
แอดมินมาก็เห็นๆกันอยู่ดับโจกอย่ามาจับลวงของอยู่นี่ได้บัดเทื่อน่ะโจกคนละอย่างไปหาทั้งพุ่นเดี๋ยวมาเอาอยู่ทางนี้หาเอาทั้งพุ่นนั่นน่ะกองสลากบ่มีเลขดับแต่ปู่สายเขมรเฮ็ดตามสูตร ได้มาจังซี่ก็เอาจังซี่แต่ว่าวันที่14เฮาจังค่อยมา
วันที่14นี่พระอาจารย์สิให้ทั้งเลขตารางบ่คะ
เลขตารางก็สิให้วันที่14
ค่ะ
วันที่14เลขตารางก็สิให้
เลขวิ่ง
เลขวิ่งก็สิให้เลขประกบคู่ก็สิให้
ค่ะ แล้วก็วันที่12นี่สิเป็นเลขสวดเงินห้าง
วันที่12สิเป็นเลขสวดเงินห้าง
ตอนเช้าบ่คะพระอาจารย์หรือว่า
ก็ประมาณตอนเช้าถึงบ่ายก็บ่จัก
จ้ะยังบ่แน่นอนเนาะ
ยังบ่แน่นอนจังค่อยมาวันที่12
ค่ะจังใดก็รอติดตามกันนะคะเนาะพี่น้องคะ
จังค่อยมาตามกันเบิ่ง
ค่ะเอาตามที่พระอาจารย์ว่านะคะเนาะ
แต่ว่าตอนนี้ฟังกระแสแล้วก็มันบ่มีตัวพันพอสิดังย้อนดอกเดี๋ยวนี้
ค่ะ
รัฐบาลก็ยังเหลียกองอีเล่อยู่แต่ของปู่เขมรนี่คือสิบ่ได้ดังดอกเบิ่งทรงก็บ่ได้ดังดอกเพราะว่าบ่ทันเห็นสำนักใดปล่อยเทื่อ
ค่ะ
เขาเจ้าปล่อยไปก่อน
ค่ะ
เฮานอนเปท่าโลดอย่าเฝ้าไปจกเงินซื้อเด้อพวกออกไม่ออกเอ้ยเฮาก็รอฟังไปซะก่อน
ถ้าเอาเลาะไข่ถ่ายเนาะค่ะเนาะ
ปู่เคยบอกอยู่งวดบางหนึ่งงวดบางหนึ่งมันก็ผ่านไปแล้วล่ะปู่ก็โค้งสุดท้ายปู่ก็ให้มือมันออกนั่นล่ะ
ค่ะ
ปู่ก็บอกว่า17 17งวดนี้ปู่ก็สิให้มือสุดท้ายคือกันแต่ว่าปู่สิลงคลิปไปอยู่วันที่14
ก็คือให้ชุดเต็มบ่คะ14นี่
ชุดเต็มมันก็หลายแล้วมัน24ตัวพุ่น
จ้ะ
ชุดเต็ม24ตัวตัดออกมาเหลืออยู่16ชุดตัดออก16ชุดเหลืออยู่11ชุดตัดออก11ชุดข้างล่างคู่หนึ่งข้างบนคู่หนึ่ง
เอาให้ว่าเหลืออย่างละคู่
<laughs> จักสิออกบ่ออก
จ้ะเอาก็จังใดก็มารอติดตามพี่น้อง วันที่14นะคะอาจสิได้ชุดเต็มนะคะ แล้วก็ก่อนหวยออกมื้อนึงเนาะค่ะพระอาจารย์จังสิเหลือตัด
FC ทั้งช่องเด้อฉบาพารวย
ค่ะ
บ่าวกุ้งพารวยวิไลให้โชคสาวเล่ามักมวนสาวเล่าพารวย
พารวยอีกมักทั้งมักมวนทั้งพารวย
สายเขมรพารวย ผู้ใดติดตามในช่องนี้ใจเย็นๆไปก่อนเฮาอย่าเพิ่งไปกระตือรือร้น บุญมันเกิดบ่ท่อกัน บารมีมันเกิดบ่คือกัน ผู้ที่ถืกก็มี ผู้บ่ถืกก็มี คันยึดมั่นถือมั่นก็เป็นทุกข์ คันยึด 100 อาจารย์ก็ได้ 100 ตัว
ค่ะ
ให้ยึดอาจารย์หนึ่งสองอาจารย์พอ
ค่ะ
อันนี้ก็บ่ได้ยุยง บ่ได้ยุยงให้ ย้านเฮาเสียเงินหลาย
ค่ะ
เอาตัวนี้ไปเป็นแนวทางซะก่อน
ค่ะ
เอา ท้ายคลิปนี้ก็ให้ทางเอฟซีแฟนช่องทุกช่องที่ได้มาติดตาม ปู่สายเขมรหรือพระอาจารย์สายเขมร ขอให้มีอายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธนสารสมบัติทุกสิ่งทุกอย่าง กินอย่าให้บก จกอย่าให้ลง กินอย่าให้บกเกินหาด อย่าให้ขาดเกินวัง สัพพะกะรังให้มันเต็มคือเก่า ขอให้พากันสุขีสุขัง สตังค์มีใช้กันเยอะๆ ร่ำรวยร่ำรวย ถูกหวยรวยเบอร์ลอตเตอรี่ วันที่ 16 กรกฎาคม 65 อันใดก็ให้ไปเป็นแค่แนวทาง อย่าไปยึดมั่นถือมั่นมัน อันใดที่ปู่ภาวนาให้ ก็สิ่งใดดีๆ ก็ให้ย้อนเข้าไปหาเอฟซีทางช่องแต่ละช่องเข้ามา ดิษ นิจจัง วุฑฒาปจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง
สาธุ
เจริญศีลเจริญธรรมเด้อ